ข่าวด่วนทันควันนะครับทุกท่าน คนแชร์โพสต์นี้รู้หรือเปล่าว่าความหมายคืออะไร นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมผมก็ขออนุญาตนะครับผมนำโพสต์ของทนายเกิดผลนะครับผมมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับผมให้กับพี่น้องประชาชนได้รับความรู้นะครับโอเคมาดูที่โพสต์นี้เลยครับโพสต์นี้ผมไม่แน่ใจว่าทางทนายเกิดผลน่าจะลบไปแล้วเพราะว่าผมไปไล่หาแล้วแบบมันไม่เจอ นะครับก็เลยคาดว่าน่าจะลบไปแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ลบฝากคนที่คนที่มีข้อมูลว่ายังไม่ลบ ทักมาบอกผมด้วยนะครับแล้วก็โพสต์อยู่โพสต์วันที่เท่าไหร่เวลาไหนตอนไหนนะครับเอามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมไปไล่ดูแล้ว เอ่อมันน่าจะเป็นโพสต์เมื่อวานนะครับผมอืมแต่ทีนี้แบบไม่เจอนะครับ นะ ก็เลย ไม่เห็นต้นฉบับนะครับ เหตุผลที่ลบไม่รู้เพราะอะไรนะครับคือ อันนี้คือเป็น คุณปุ๊กกี้นะเป็นคนโพสต์นะ ปุ๊กกี้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับเป็นคนเป็นคนเอาไปลงใน ช่อง TikTok นะครับ ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคุณซอลักนะครับผมซอลักก็เอามาแชร์ต่อใน Facebook ตัวเองนะครับเมื่อหกชั่วโมงที่แล้ว นะครับ นี่เลยนะครับผม ความผิดฐานฉ้อโกงเป็นความผิดต่อส่วนตัวผู้เสียหายที่ให้เงินไปซื้อวุฒิ อ่า แฮชแท็กไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย ศาลยกฟ้องตามแนวฎีกา โพสต์นี้คือเป็นประโยชน์กับใครรู้ไหมครับเป็นประโยชน์กับ กับใครครับผมกับคนที่ตกเป็นข่าวนะครับผมกับ ประธานมูลนิธิสาวนี่แหละนะครับผมหรือพี่ต้นอ้อนี่แหละที่เรารู้กันเป็นข่าวเนี่ยนะครับคือโพสต์นี้เป็นประโยชน์ต่อต้นอ้อนะ เข้าใจไหมครับ นั่นแหละทนายเกิดผลก็เลยอาจจะลบโพสต์นี้ไปนะเพราะรู้สึกว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ยกูโพสต์อะไรลงไปอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะอ่าก็เลยลบไป ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือว่าผู้เสียหายจะต้องไม่เป็นผู้กระทำความผิดนั่นเอง แบบภาษาแบบบ้านๆนะแบบเข้าใจง่ายๆแต่ถ้าในหลักของกฎหมายเขาก็จะเขียนยาวกว่านี้นะครับผมบางคนไปอ่านแล้วอาจจะไม่เข้าใจถ้าไม่ใช่นักกฎหมายอ่านนะครับผมอย่างผมผมไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่ว่าผมก็พอเข้าใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจทั้งหมดนะ นะต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ นะครับฉะนั้นแล้วคือคือถ้าเราจะตีความไปอีกนะผมขออนุญาตตีความไปอีกนะถ้าเกิดว่าสมมติว่าทางซ้อรักเนี่ยฟ้องทางพี่อ้อสมมตินะ สมมติว่ามีการฟ้องกันสมมติเฉยๆนะ ศาลก็มีโอกาสที่จะยกฟ้องนั่นเองนี่คือความหมายของทนายเกิดผลทีนี้ปรากฏว่าโพสต์นี้น่าจะลบไปอย่างที่ผมบอกไป นะครับทำไมเพราะอะไรรู้ไหมฮะมาดูโพสต์ถัดๆมาเลยของทนายเกิดผลนะครับผมใส่รัวๆเลยครับผมใส่ไม่ยั้งเลยหลบแทบไม่ทันนะครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้นะครับต้นอ้อเป็นหนึ่งโดนลุมกินโต๊ะนะครับเพราะว่ามันมีหลายเพจโจมตีเขาไงเออช่วงที่แบบคนกำลังล้มไงแม่งกระทืบซ้ำอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะไม่มีมูลหมาไม่ขี้ นะครับเขาก็ไม่ได้หมายถึงใครหรอกนะแต่ว่า คือมันมันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน ที่เกิดเหตุนี้นะครับผมทนายเกิดผลแกก็โพสต์ไปคนก็ไปแห่กันคอมเมนต์นะครับไปในทิศทาง ไหนล่ะไม่รู้ <laughs> ไปในทิศทางของคดีนี้นึกออกไหมเออคดีซื้อวุฒิซีวิตอะไรเนี่ยนะครับ นะ นะครับนี่ก็เอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับคือไม่แปลกหรอกคือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นทนายจะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนน่ะนะ เออ มาโพสต์ถัดมานะครับผมอ่า ก็บอกว่า สิ่ง สิ่งที่จิตอาสาพึงระวัง ก็คือการสร้าง connection นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็อ่านเดาๆ <laughs> กับผู้มีบารมี หากวันหนึ่ง หลงลืมบทบาทหน้าที่ว่าเราเป็นเพียงจิตอาสา ไม่ใช่คนแสวงหาบารมีและอำนาจ จนลืมเจตนารมณ์และอุดมการณ์ หากลืมอุดมการณ์แล้ว ก็จะเป็นการแสวงหาอุดมกล้วยแทนว่าอย่างนั้น ผมก็รู้จักแต่เชื่อมกล้วยอะนะ <laughs> หรือจะเชื่อมจิตดีก็ว่ากันไป เออนะครับก็ เป็นโพสต์ที่แบบอะไรล่ะที่เขาเรียกว่าอะไรโพสต์ให้ข้อคิดกับสังคมใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ โพสต์ถัดมาอีกนะครับผมการกระทำต่อกฎหมายและศีลธรรม ถ้าท่านไม่ได้ทำ จะมีเพื่อนหักหลังได้อย่างไร อย่าเบี่ยงประเด็นผิดก็คือผิดครับนี่เฉียบนะครับผม เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังตอนท้ายๆนะเออ คือต้องบอกว่า มันมันผิดแหละนะครับผมก็คือผิดกันทั้งสองฝ่ายเข้าใจไหมฮะต้องโพสต์นะบอกว่าผิดทั้งทั้งสองฝ่ายนะ เออผิดทั้ง ผู้ซื้อและผู้แนะนำนะครับผม เออเอาจริง โพสต์ถัดมาอีกนะครับผม ปกติเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทุกทีต้นอ้อต้องออกโหนกระแส อืม แต่รอบนี้ ทำไม ปฏิเสธไปออกรายการจ๊ะนี่ก็เหน็บเบาๆนะครับเหน็บเบาๆหรือจะเหน็บแรงก็ไม่รู้นะครับคนที่คนกดไลค์เยอะกว่าปกตินะ สามพันแปดร้อย เลยนะมันเป็นประเด็นสังคมนะครับผมคนชอบนะครับเรื่องชาวบ้านคนชอบอย่างที่บอกไป นะครับนี่ก็น่าสนใจสำหรับโพสต์นี้นะครับผม เออทำไมไม่ไปนะครับก็คือเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยคือเขา เขาก็ ออกมาขอโทษแล้วเหมือนกับว่ามันมันมันก็จบไปแล้วในประเด็นนี้แต่ว่าในทางกฎหมายก็สู้คดีกันไปแต่ว่าถ้าไปออกโหนกระแสมันก็เป็นการสร้างกระแสเพิ่มไปอีกเขาก็เลยอาจจะแบบไม่ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบไปสร้างกระแสหรือว่าไปไปให้แสงกับบางคนอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้ในมุมมองผมนะผมก็วิเคราะห์ นะครับแต่ถ้าเป็นผมผมไปนะโหนกระแสเนี่ย กลัวแต่จะไม่ไปกลัวแต่จะไม่ชวนนะครับกลัวแต่จะไม่เรียก ผมไปได้ทุกเรื่อง <laughs> ถ้าเป็นผมนะจะเรื่องตัวเองหรือเรื่องใครก็ตามนะครับถ้ามีโอกาสผมไปเลยนะ นะครับไม่ลีลาครับอ่ะมาที่โพสต์ถัดมานะครับผม เอ่ออันนี้ก็เอาเอาที่ภาพก่อนนะมันก็เป็นเป็นภาพ อืม นะครับที่บอกว่าอย่าตอบแทนบุญคุณส่วนตัว ด้วยผลประโยชน์ของประเทศชาติอืม นะครับก็เป็นข้อคิดที่ดี ประโยคเด็ดคนดังของเติ้งเสี่ยวผิงนะครับ เออทีนี้ทางทนายเกิดผลก็ เอามาโพสต์นะครับผมแชร์มาเป็นโพสต์นะครับอืมก็คือโพสต์เป็นตัวเองนั่นแหละนะครับก็บอกว่าเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกันถูกแล้วจุดๆแต่ต้องแยกแยะให้ออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของส่วนรวมผิดถูกดีชั่ว ควรแบ่งแยกให้ถูก อ่านะครับก็ ก็พูดดีนะพูดดีพูดดีนะครับผม ส่วนคนที่รู้ว่ามันผิดนะครับผมการซื้อวุฒินี่รู้ว่ามันผิดรู้ว่ามันไม่ได้อยู่แล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับผม อ่าก็ไม่ควรไปวิ่งหานะครับไปวิ่งหาแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับ มันก็ไม่ควรทำ ถูกไหมครับทุกท่าน อืม อย่างที่บอกไปนั่นแหละว่า อยากได้วุฒิแล้วไปวิ่งหาไปวิ่งหาวุฒิโดยที่แบบตัวเองขี้เกียจไม่อยากจะเรียนนะครับอยากจะเอาเงินไปซื้อวุฒิอย่างเงี้ยแล้วไปวิ่งหาพอวิ่งหาปุ๊บอ่ะคนนี้แนะนำคนนี้แนะนำแบบนี้แบบนี้อ่ะนะครับเขาจะได้ค่าอะไรผมไม่รู้แหละนะครับผมได้ไม่ได้ผมไม่รู้ นะครับแต่เขาก็ช่วยไปในฐานะเพื่อน นะครับแล้วพอไม่ถูกใจนะครับผมหรือไม่โอเคหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับผม ก็แล้วก็มาแฉผมว่ามันก็ทำไม่ถูกนะแต่ว่าถ้าจะแจ้งความดำเนินคดีก็ทำไปเลยถูกต้องไหมครับ นะ เออเพราะจริงๆอ่ะนะครับในส่วนคนที่จะออกวุฒิให้ได้ก็คือมหาลัยก็ต้องไปตรวจสอบมหาลัยครับผมจบปะ <laughs> เอาจริง นะครับอ่าพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าซอรักไม่ไปเสลอเสเลนะครับผมหาหาวุฒินะครับผมโดยที่แบบ มักง่ายอ่ะเนอะไหม เออโดยที่แบบตัวเองไม่อยากไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้วุฒิอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อแกคงไม่ได้แนะนำแบบนี้ นี่มุมมองของผมนะเป็นแบบนั้น นะมันก็คงไม่เกิดเรื่อง